ไปนะคะ ขอเชิญน้องๆทั้ง เก้า คนนะคะ ได้ขึ้นสู่บนเวทีอีกรอบค่ะ เชิญค่ะ
เชิญอีกแปดคนเลยนะครับผมด้านบนเวทีเลย
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากจะมอบพวงมาลัย รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะให้กำลังใจลูกๆหลานๆของท่านนะคะ สำหรับคืนนี้ใครจะได้เป็นหนุ่มน้อยนิวเยียร์ สองพันยี่สิบสาม และใครจะได้รับขวัญใจนะคะของชาวจังหวัดบึงกาฬ อีกไม่กี่นาทีเราจะได้รู้ผลกันแล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็ในช่วงนี้นะครับเราจะเปิดโอกาสให้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังมีมาลัยอยู่นะฮะเป็นรอบสุดท้าย สิบวินาทีสุดท้ายนะครับผมใครที่มีมาลัยอยู่ในมือนะครับเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้นะน้องๆครบแล้วทั้งเก้าคนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะใครที่มีมาลัยนะครับมาเล
ค่ะ
ย
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากจะมอบพวงมาลัยให้กับน้องๆนะคะ
รอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้าย
ค่ะ ตอนนี้ยังทันนะคะ พวงมาลัยตอนนี้ยังทันนะ ใครที่อยากจะให้ลูกๆหลานๆของท่านนะคะ ได้เป็นขวัญใจ หนุ่มน้อยนะคะ New Year สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้
ครับผม
พวงมาลัยค่ะ สามารถนะคะ มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆของท่านได้ค่ะ
ครับผมและแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ได้รับมาลัยเยอะที่สุดนะครับก็จะได้รับรางวัลขวัญใจบึงกาฬไปเลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรานับถอยหลังเลยนะครับผมจากสิบ
ทางทีมงานของเรา เก้า
แปด
เจ็ด
หก
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา อ่ะโอเค
กำลังใจล้นหลามนะคะ
อ่ะน้องๆถอยถอยนิดนึงถอยนิดนึง
ค่ะ ถอยมาอยู่จุดเดิมนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ๆเก็บพวงมาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ทางคณะกรรมการก็ได้ทำการรวบรวมคะแนนนะคะ หนักอกหนักใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าน้องๆหลากหลายคนนะคะ มีความสามารถที่สุดยอดมากๆเลย
ครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับวันนี้เรามีทั้งหมดนะครับห้ารางวัลด้วยกันนะครับ นั่นก็คือรางวัลพิเศษรางวัลแรกนะครับนั่นก็คือรางวัลขวัญใจบึงกาฬนะครับแล้วก็ที่สี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาม สอง หนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับเราจะได้
ค่ะ
ทราบไปพร้อมๆกันแล้วนะครับผมว่าหนุ่มน้อยนะครับคนไหนจะได้เป็นหนุ่มน้อยนิวเยียร์
ใช่ค่ะ
ของจังหวัดบึงกาฬเป็นคนแรกนะครับ
อ่า เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
เดี๋ยวเรา
อีกไม่กี่นาทีจะได้ทราบผลแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราคุยกับน้องๆหน่อยดีไหม
ค่ะได้ได้ค่ะ
ระหว่างรอคะแนนนะครับผมอ่ะสักครู่นะฮะ
ค่ะ